สวัสดีครับ ท่านผู้รับชม รายการ Miss U Salaya นะครับผ่านทาง Facebook Live นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะไม่ใช่ MUSDGS นะฮะ เนื่องจากมีการ rebrand บางอย่างนะครับเป็น Facebook Mahidol University Sustainability นะครับชื่อยาวหน่อยแต่ว่า เพื่อให้เป็น เขาเรียกว่าองค์รวมเดียวกันนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่รับชมย้อนหลังนะครับผ่าน YouTube นะครับกองกาย Channel MAHIDOL นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Miss U Salaya นะครับประจำวันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2563 นะครับเอ้ย 64 นะครับแหมพลาดซะแล้วนะ วันนี้ก็เป็น ภาคต่อของ Miss U Salaya สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรายัง special สัญจรอยู่ที่ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ วันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับติดตามรายการ Miss U Salaya ตั้งแต่ต้นจนจบอีกเช่นเคยนะครับ เพราะจะประกอบด้วยทั้ง เล่าข่าวรอบรั้วศาลายานะครับแล้วก็บทสัมภาษณ์ซึ่งเป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วนะครับแล้วก็พลาดไม่ได้นะครับช่วงพ่อค้าแซ่บนะครับวันนี้ก็เราจะไปกันที่ M d e n Shop เหมือนเดิมนะครับว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับ คณะทันตแพทยศาสตร์นะครับที่ จะมานำเสนอบ้างนะครับ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Miss U Salaya เลยนะครับช่วงรอบรั้วศาลายานะครับ ต้อนรับโปรดิวเซอร์เอฟต้อนรับนติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณดูทางบ้านทุกท่านนะครับ
ไหนวันนี้มีสัปดาห์นี้มีข่าวอะไรบ้าง
ก็มีข่าวนะครับ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ข่าวแรกเลยนะข่าวมาอัปเดตเรื่องสภาพอากาศสายยาช่วงนี้ก่อน
สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างครับศาลายา2 อาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
นะครับช่วงนี้นะครับก็ จามทุกวันฮะจามทุกวันครับช่วงนี้
ทุกวันนี้คืออากาศดี
แย่ครับ
แย่
ตอนนี้นะครับ
แย่เลยเหรอ
คุณภาพอากาศวันนี้นะครับเริ่มเป็นผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับ
เป็นไงบ้าง
PM ค่า PM 2.5 ค่อนข้างสูงฮะ
สูงครับ
106ฮะ
โอ้
ในพื้นที่สูงครับอาจารย์
106นะครับ แล้วเป็นมาทั้งอาทิตย์เลยนะ
ครับ
โอ้สูงนะ
สูงครับ
ลองไปดูนะครับว่าค่าเฉลี่ย
เป็นทั้งอาทิตย์ครับ
ไหนขอดูกราฟหน่อยสิ
เป็นยังไงนะครับ กราฟเนี่ยที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราสังเกตว่ามันจะมีสีเขียวอยู่นะเห็นอาจารย์เห็นไหมนั่นคือช่วงที่มันอากาศดีนะที่ฝน
แสดงว่ามีลมพัดมา
ใช่ครับมีลมพัดมา
อันนี้อากาศเริ่มปิดอีกแล้วสิ
มีฝนตกด้วยมีฝนตกด้วยจำได้ไหมอาทิตย์ที่แล้วฝนตก
ครับ มีฝนตกครับ
ฝนตกด้วยนะฮะทำให้อากาศดีพอมาหลังจากฝนตกปั๊บเนี่ยนะครับค่าฝุ่นเริ่มสูงขึ้นแล้ว
นะครับ
สูงขึ้นมาจนถึงวันนี้ครับถึงลดลงมานิดหน่อยฮะลดลงมานิดนึง
ก็แสดงว่าช่วงนี้ก็งด
งดดีกว่า
กิจกรรมกลางแจ้งกัน
กลางแจ้งครับ
ใช่งดดีกว่าอย่าเพิ่งออกกำลังกายเลยนะครับก็
สักพักหนึ่ง นะ
รอให้มันดีกว่านี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับออกกำลังกายกันใหม่
ก็มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ช่วงอากาศปิด
ใช่ครับ
นะครับในช่วงเดือนนี้เดี๋ยวพอเข้าหน้าร้อนก็จะมีลมมาช่วย
ครับ
มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับช่วง
นะแต่มันก็จะเป็นทุกปียิ่งก็ไม่ไหว
ใช่
นะครับมาตรการเราก็ พยายามมากที่สุดนี่กำลังจะให้ ทางพวกเราศึกษา
ครับ
ผมไปเจองานวิจัยหนึ่งก็บอกว่าต้นไม้เนี่ยต่างประเทศที่จีนที่เนเธอร์แลนด์ขอโทษที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาศึกษาว่าต้นไม้
อ่าครับ
ปลูกบางชนิดหลายๆเนี่ยมันสามารถช่วย ลดค่าฝุ่น
PM ได้
อ๋อ
PM 2.5 แล้วออกมาเป็นตัวเลขเลยนะนี่เรากำลังจะให้ทางกองกายภาพไป
อ๋อ
สำรวจ
ครับ
แล้วก็จะประสานกับคณะสิ่งแวดล้อมมาช่วยดูหน่อยที่ว่าปริมาณฝุ่นมันจะเขาเรียกว่าข้างในอยู่ข้างในเนี่ยเรามีต้นไม้เยอะ
อืม
มันจะ
น้อยลงจริงหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์
น้อย ดีกว่าอยู่ข้างนอกไหมเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเราอยู่ในแคมปัสศาลายาจะได้ รู้สึกปลอดภัยมากกว่า
อุ่นใจยิ่งขึ้นนะเพราะเรามีต้นไม้เยอะนะครับทีนี้
นะต้องมีตัวเลขมาให้ นะครับ
มันมีมาตรการของมหาลัยก็มีออกมาเตือนด้วยนะ
ก็ในช่วงนี้ก็นะครับก็พัฒนาแล้วนะใครก็
เรื่องนี้
สนับสนุนให้โหลด V มหิดลแอปนะครับ
ครับ
นอกจากนักศึกษาจะดูตารางสอนได้แล้วด้วยนะ ตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะเตือน นะครับช่วยเตือนภัยว่าช่วงนี้อากาศเขาเรียกว่า
เตือนภัยเราด้วย
อากาศรอบๆในศาลายาเราเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านไหนที่จะเป็นคนมหิดลก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะ
ครับครับ
ก็โหลด V มหิดลแอปนะครับใครอยู่รอบๆแถวนี้นะครับก็จะทราบได้ว่า ช่วงนี้เนี่ยอากาศเป็นอย่างไรด้วย
ครับ
มาตรฐานแน่นอนเพราะว่าเราไปดูมาแล้วนะ
ใช่ครับ
รถปฏิบัติการตรวจคุณภาพอากาศของคณะสิ่งแวดล้อมซึ่งอยู่ประตู3ของศาลายาเราก็มั่นใจได้ว่าค่าไม่ผิดเพี้ยน
ใช่ ใช่ มั่นใจได้เลยนะครับ
ครับ
เพราะบางทีเนี่ยคุณไปใช้เครื่องมือถือวัด
ไม่ค่อยตรงนะ
เพราะมันไม่ใช้การหลักการกระเจิงแสงไง
ไม่ค่อยตรงนะ
ไม่เคยตรง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นเนี่ยมีความชื้นมีหมอกเยอะมีอะไรเยอะนะมีไอน้ำเยอะมันก็วัดค่านั้นไปด้วย
อืม
นะครับก็ให้ดูการเตือนที่วีไม่โดนนับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้
ครับผ่าน QR code นี่เลยนะครับ
นะครับ
ลองสแกน QR code ดู
อันนี้ก็เตือนอันแรกเลยนะฮะเรื่องอากาศ
งานแรกครับ
อ่า
ไปเรื่องจังหวัดหน่อยนะ
ครับ
เกาะติดสถานการณ์โควิด
นัทติ๊กว่าไงก่อนติดงานโควิด
เป็นเรื่องเกาะติดสถานการณ์นิดนึงฉบับ จังหวัดออกประกาศฉบับที่35 2564 มา
อันนี้ล่าสุดเลยนะ
อืม
ล่าสุดประกาศที่พื้นที่ควบคุมตำบลสามประทวน
อืม อ่า
อำเภอนครชัยศรีมาเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดอีกตำบลหนึ่งเขา
อืม
จริงๆตอนนี้กี่ตำบลละควบคุมสูงสุด 3 ตำบล
ก็ตรวจพบเจอ อยู่ 3 ตำบลของนครชัยศรี
อืม
มีอะไรบ้างครับบางระกำ
บางระกำ
บางระกำ
ดอน
ดอนแฝก
ดอนแฝกแล้วก็
แฝก
สัมป
สัมป
สาม
ทวน
ทวน
ประทวนนะครับแต่พุทธมณฑลยังไม่มีนะครับ
สัมปทวนนะฮะ อืม
ยังไม่มี
ยังไม่มียังเป็นศูนย์อยู่ครับ
แต่เมื่อเช้านี้ที่ประชุมที่ คณะกรรมการ
ครับ
บริหารมหาวิทยาลัยมหิดลก็ มีการแจ้งแนะนำนะจากอำเภอว่า ผู้ที่ปฏิบัติการใน3อำเภอนี้ถ้าเป็น
อ่า
ครับ
อ่า
บุคลากรถ้าอยู่ใน
อ่า
สามอำเภอนี้
3 ไม่ใช่3อำเภอ3ตำบล
สาม
สาม
นี้
ตำบลนี้ทำไงต้องทำยังไง
ตำบลนี้ครับ
3 ตำบลนี้นะก็ช่วงนี้ก็ให้หัวหน้าส่วนงานนะครับมอบหมายงานให้
ครับอาจารย์
ครับ
work from home ใช่ไหม
ทำ work from home ที่บ้านก่อน
เมื่อผมว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
สูงสุดครับ
นะครับก็ ยังไงมาเจอนะก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยนะ
ครับต้องไปเจอ
ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ
มีตรงไหนเพิ่มอีกนะติ๊ก
ก็มีของจังหวัดนครปฐมนะครับ
อัปเดตหน่อย
อัปเดตคือติดเชื้อเนี่ยแล้วลอกใหม่เนี่ย110รายครับอาจารย์แต่เป็นคนไทย
110 รายแล้ว
10รายเป็นคนไทยเนี่ย107 เป็นชาวต่างประเทศเนี่ย3นะครับแต่ว่ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ในนั้นคือ32นะครับแต่ว่าหายรักษาหายแล้ว78
อืม อืม อืม
รู้สึกว่า2-3 สัปดาห์2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จังหวัดนครปฐมก็ไปเจอก็เรียกว่าอะไรนะ มีการใน3ตำบลเนี้ย
มีโรงงานฮะไปเจอโรงงาน
นะครับก็เกิด
เจอ
ไปตรวจเจอไง
ตรวจเจอครับในเชิงรุกครับเ
ตรวจเชิงรุกนะฮะตรวจเชิงรุก ก็เจอมากขึ้นนะ
ไปเจอแล้วก็มีการแพร่กระจายกัน
จอมากขึ้นฮะ ครับ
ตอนนี้มันก็ไปคลัสเตอร์เท่าที่ผมฟังนะก็เป็นอะไรนะส่วนใหญ่ผู้หลักอะไรนะคนสูงอายุ
ครับ
ก็จะเป็นกันเพราะว่าไปสภากาแฟ
ไปรวมตัว
นั่ง
นั่งสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
กันนะนั่งรวมตัวสังสรรค์
ฝากเตือนหน่อย
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไม คือคนไทยอ่ะ ผมก็เหมือนกันนะเวลาทานข้าวกันเวลาคุยทานข้าวหรือสังสรรค์กันนั่งกาแฟเราก็จะไม่สวม
ไม่ได้ป้องกันนะฮะเพราะ
ไม่สวม
หน้ากากอนามัยเพราะว่าเราต้องทานอาหารร่วมกันไง
มันต้องดื่มไปด้วยนะ ดื่มกาแฟ
ครับ
กินปาท่องโก๋
แล้วเวลาคนไทยเราก็แหมวัฒนธรรมนะทานคนเดียวมันไม่อร่อย
ครับ
ก็ต้องบอกกันหน่อยว่าช่วงนี้ก็
ต้องมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มั่นใจนะก็ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันนะขนาดครอบครัวเดียวกันเนี่ยที่ติด
ครับ
ตอนนี้ที่ติด
เนี่ยครอบครัวเดียวกัน
ที่
ที่ติดนี่คือครอบครัวเดียวกันเกือบทั้งหมดฮะเพราะว่าอีกคนหนึ่งทำงานมาแล้วกลับม
นอนห้องนอนเดียวกันนะ พ่อแม่ไปติดลูก
กลับมา
ครับ
าแต่ว่าตอนที่ไปทำงานเนี่ยคืออาจจะลืมตัวหรือไม่ได้ป้องกันมา
ไปสัมผัส
สัมผัสมากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เชื้อโรคมันไม่ได้เดินมาแล้วบอกว่าเฮ้ยผมมาแล้วมันไม่มีนะ
ครับนี่คือ ครับ ไม่มีครับ
อันนี้เป็นสถานอัปเดตสถานการณ์นะก็
ครับ ใช่ครับ
แหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่า กรุงเทพนนทบุรีปทุมก็ปรับลงมาเป็นพื้นที่สีส้มเท่านครปฐมแล้วนะ
ครับเริ่มผ่อนคลายลง
เริ่มผ่อนคลายแล้วเริ่มผ่อนคลาย
ครับอย่างร้านอาหารเนี่ยนั่งได้
5 ทุ่มนะ
ทานเหล้าได้แต่ให้5 ทุ่มแต่ว่าห้ามเต้นห้ามอะไรฟังเพลงได้
ผับบาร์คาราโอเกะไปได้
คือไปได้แต่ห้ามเต้น
ห้ามเต้น
ห้ามเต้นครับ
มัน
ให้ฟังอย่างเดียวเหรอครับหรือยังไง
ให้ฟังอย่างเดียวห้ามแบบ
แ
ถ้าเต้นแล้วมันจะติดกัน
<laughs> แล้วจะไปทำไม
ล้วมันตกลงมันจะเป็นงั้นจริงเหรอ
เขาบอกครับเมื่อคืนนี้กทมเขาก็บอกแบบนั้นว่าให้โฆษกเขาบอกว่าให้ไปได้แต่ถ้าเกิดสมมติไปแล้วคุณไปนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันเนี่ย
คือที่ ถ้าไปเต้นไปสัมผัสอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วก็การคัดกรอง
โอเค
ต้องแบบแยกเขาไม่ให้แบบโต๊ะเดียวนะครับ
ก็ยังนึกอยู่นะแบบผมไปผับนะแล้วผมก็ห้าม
ครับ
ส่าย
เต้น
เขาจะเป็นนั่ง
ไม่ได้ครับ
อันนี้ผมงี้ได้ไหม
ห่างๆครับอาจารย์
อาจารย์จะส่ายอย่างนั้นไม่ได้
เนี่ยครับอาจารย์กับอาจารย์เรานั่งกันเนี่ย3คนก็ห่างๆเองครับแล้วก็คุยกัน
ได้ไหม อ๋องี้ได้แล้วเวลาต้องแก้วไข่แก้วมันนะ
แล้วก็ฟังเพลง ครับแก้วใครแก้วมันฟังเพลง
ดื่มน้ำส้มแก้วไข่แก้วมันดื่มน้ำส้มนะ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยได้ครับ
อยู่กันห่างๆ
แต่
แหม
อยู่บ้
ถ้าเกิดมารว
เวลา
า
มแล้ว
จะดื่ม
นดีกว่าไหม
สังสรรค์แล้วมาเต้นรวมกันไม่ได้ครับกทมไม่ให้
ดีก็ นะ ไม่ได้นะห้ามเต้นแต่ว่าโยกได้นะ
ครับโยกอยู่อย่างนี้ได้
เอาพอสมควร
โอเค
ครับ
ก็ช่วยกันดูแลต่อไปนะ
ใช่ครับ
ไปข่าวประชาสัมพันธ์ของมหิดลกันบ้างว่ามีอะไร
เอาหน่อยแหมเรื่องนี้
ครับ
โห
แซะกันทั้งวงการโอ้
นี่เป็นประเด็นร้อนนะ
ครับ
โหนี่ประเด็นร้อนเมื่อ
ฮะ ถามทุก
อาจารย์
สัปดาห์ที่แล้วนะไม่โดนประกาศนะ
วันนะ
ไม่เรียกว่าปิดพื้นที่นะ
ไม่ได้ปิดนะครับ
ไม่ได้ปิดนะแต่ขอควบคุมหน่อย คือควบคุมต้องอธิบายนิดนึงนะไม่ใช่แบบโอ้โหอยู่ดีๆผู้บริหารบอกเอ้ยอยากต้องควบคุมต้องไม่ใช่คือทางจังหวัดก็ออกประกาศมา ผมถ้าจำอาจารย์จำไม่ผิด
ควบคุมตามมาตรการจังหวัดเราปฏิบัติตาม
12 กุมภาหรือ 15มาที่บอกว่าต้องคือจริงๆตอนนี้เนี่ย
ครับครับครับ
คนที่ทำงานบุคลากรนักศึกษาหรือว่าเอาซอร์สที่อยู่ในนี้เนี่ยจะต้องลงทะเบียนคัดกรองแล้วส่งจังหวัดหมดเลยนะ
อาใช่ๆ
ครับ
ไม่โดนให้ส่งไป
ๆเราต้องมีข้อมูลส่งครับ
18,000 กว่าคนนะ
ครับ
แล้วให้จังหวัดอนุมัตินะถึงจะเข้ามาทำงานในพื้นที่ได้
ใช่ครับ
ประเด็นก็คือว่าเอาแล้วอย่างนี้เนี่ยคนข้างนอกเข้ามาแล้วไม่มีการคัดกรองอำเภอจังหวัดก็ไม่ยอม
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าจะต้องมีการ
เอ่อ
ควบคุม
ครับ
คือคนข้างในเนี่ยเข้าออกได้สบาย
จริงๆเราก็
เหมือนเดิม
อำนวยความสะดวกคนข้างในอยู่แล้วให้เร็ว
ครับ
นะครับเพราะว่าให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าคนข้างนอกก็ต้องลงทะเบียนคัดกรองหน่อยแล้วก็เราก็พยายามจะจำกัดพื้นที่จริงๆอ่ะมันมีประกาศมาอยู่แล้วว่า
ให้เร็วในการเดิน
กี่ตารางเมตรต่อหนึ่งคนพื้นที่เรามันใหญ่ก็จริง
ใหญ่มาก
ใหญ่
นะแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
นะ ครับ ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นทางเดินเป็นอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคนเข้ามาแออัดมันจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับเราก็จะตอบคำถามคือจริงๆอย่างนี้ว่าไม่เกิดกรณีไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดกรณีขึ้นมาแล้วมีประกาศจากจังหวัดแล้ว
ครับ อืม
เกิดกรณีขึ้นมาสมมติมีการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหม่
ครับ
ครับ
ต้องถามคนรับผิดชอบ
อืม
ใช่
แล้วใครรับผิดชอบ
ผู้บริหารนะครับ
อา
เสร็จอีกนะเพราะว่าประกาศปุ๊บเนี่ยมันมีทั้งจำทั้งปรับ
เสร็จนี่ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
นะครับถือว่าคุณละเมิดประกาศเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะว่ามันอาจจะทำให้ท่านเสียเวลาเล็กน้อย
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งว่าความสะดวกสบายมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เราอยู่ภายใต้กฎระเบียบเดียวกัน
อืม
ครับ
ซึ่งเราต้องปฏิบัติด้วย
นะครับที่อื่น มีคนถามแซมที่อื่นไม่ได้ทำเลย
ที่อื่น
อา
ไอ้ตอน
ทำฮะ
หย่อนยานสิครับ
นั้น
ที่
<chuckles> ที่อื่น
อื่นก็ทำนะเดี๋ยวนี้โรงเรียน
มหิดลไม่ทำไม่ได้สิ
เหรอ
ก็ทำฮะเวลา
ครับเนี่ย
ทำใช่ไหม
เด็กพาผู้ปกครองพาไปเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าพาเด็กไปสอบเนี่ยก็ผู้ปกครองหนึ่งและเด็กหนึ่งไปถึงเข้าไปคุณจะต้องเขียนทั้งกองทั้งสองคนทั้งเด็กทั้งผู้ปกครอง
คือเรามันเป็นพื้นที่เปิดมานานไง
นะครับ เพราะว่าเนี่ยตรงนาฏศิลป์เนี่ย
ใช่เพราะบางทีมีคนขับรถเข้ามาแบบลัดเนาะ
นะครับมีเขาก็ต้องให้กรอกทั้งคู่เลยครับเข้าไปเพื่อคัดกรองทั้งหมด
ครับ
ก็ทำไม่ได้ทำความเข้าใจก็ต้อง
ครับ ตามมาตรการฮะ
ช่วยกันทำความเข้าใจกันหน่อยเห็นใจกันหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เห็นใจก็คือเราต้องปฏิบัติตาม
ครับ ใช่ครับต้องปฏิบัติ
นะครับ ไม่เกิดอะไรเราก็
โชคดี
อนุโมทนาสาธุ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดปั๊บ
มหาลัยก็ถูกปิด
ยุ่งเลยคราวนี้นะ
มันก็จะ
คือถ้า
ยุติกัน
เปิดเทอมไม่ได้เลยคราวนี้
ถูกปิดนี่เรื่องใหญ่อีกนะ
เรื่องใหญ่
เพราะว่านักศึกษาตอนนี้เนี่ย
งานระบบ ครับ
ถ้าปี4ปี5บางนักศึกษาบางคนปี6ที่ต้องเรียนพวกหมอต้องไปฝึกงานน่ะ
ต้องทำโปร
ใช่ครับ
แล้วจะเผื่อ เกิดปิดขึ้นมาบ่อยๆอย่างนี้ปิดอีก1
ปิด
เดือนอีก2 เดือน
ใช่
ไม่จบ
อาใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เคยมีท่านคณบดีบอกกันนะ ถ้าปิดอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะ นักศึกษาแพทย์หรือว่านักศึกษาพวกนี้ที่ไม่ได้ออกปฏิบัติงานเยอะๆอย่างนี้ตายเป็นรุ่นโควิดอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวคนก็ไม่กล้าที่จะ
ใช่ครับไม่กล้าเข้ามา
ใช่ไหมครับ จะออกเป็นแพทย์ที่จะต้องมีประสบการณ์นะเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ
เสียเวลาเล็กน้อยนะครับแต่ว่า
อืม
หนึ่งไม่ละเมิดแล้วก็
อา
ช่วยกัน
ช่วยกัน
เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อ
ครับเพื่อความปลอดภัยของตัว
นะครับ
ความปลอดภัยของทุกคน
เราเองด้วยแล้วของให้คนอื่นสังคมด้วยครับ
ส่วนตรงนี้ไม่ต้องอธิบายแล้วผมเชื่อว่าผ่านไป1
ครับ
สัปดาห์2 สัปดาห์แล้วสัปดาห์กว่าๆแล้วทุกท่านคงจะพอทราบแล้วว่าจะต้อง
ครับ
ขับรถเข้ามายังไงต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับแล้วก็จะอยู่ไปนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ
ครับ
ประกาศของจังหวัดแล้วกัน
ของจังหวัดนครปฐมนะ
ครับ
นะครับของจังหวัดนครปฐมครับอ้าวถัดไป
ครับ ข่าวถัดไปก็จะเป็นข่าวของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเรื่องของงานครบรอบ 52 ปีวันพระราชทานนาม
วันพระราชทานนามใช่ไหม
เรามีกิจกรรมนะครับจัดที่มหิดลสิทธาคารนะครับ
ปีนี้แปลกหน่อยธรรมดาเนี่ยเราก็จะจัดที่สำนักงาน
จัดที่ OP สำนักงานอธิการ
การบดี
อธิการบดี นะครับปีนี้ก็จะเลื่อนย้ายมาจัดที่
มหิดลสิทธาคารเนื่องจากว่ามันจำเป็นจะต้องมี
ครับ
physical distancing นะฮะเนื่องจากว่าคนเนี่ยเราจำกัดคนครับใ
ครับ
จำกัดคนเข้าใช่ไหม
ห้เข้าได้รวมแล้วไม่เกิน300คน
ครับ
ไม่เกินนี้นะเพราะถ้าเกินนี้ต้องนี่ต้องทำเรื่องไปที่อำเภอให้อนุมัติก่อนนะ
ใช่ไปที่อำเภอใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิน300คนเนี่ยจะต้องส่งไปที่จังหวัด
ใช่ครับใช่
อนุมัติให้จัดงาน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น300คนนี่ก็จะเกิด physical distance นี่ก็ต้องจัดที่สิทธาคารนี่
ใช่ที่ใหญ่นิดนึงมีพื้นที่นิดนึงในการคัดกรองนะครับ
ครับที่พื้นที่โล่งๆใหญ่ๆ
แล้วปีนี้รู้สึกกิจกรรมเหลือแค่ครึ่งวัน
เราก็จะ ครึ่งวันครับครึ่งวันก็
ครึ่งวันฮะ
มีอะไรเด่นๆบ้างโปรดิวเซอร์เอฟ
จะมีเรื่องของ การเขาเรียกว่าพิธีวางพานพุ่ม
ถวาย พางผ่านพุ่ม
นะฮะ
ธรรมดาเราจะวางกันที่พระรูป
ที่พระรูปนะครับ
พระรูปครับ
แต่ปีนี้ก็จะมาวางที่นี่
ตอนนี้ ก็จะมี
ตรงโถงด้านหน้านะ
พระรูปจำลองนะครับที่ห้องโถงด้านหน้าก่อนแล้วก็มีพิธีสงฆ์
โถงจำลอง
พิธีส่ง
นะครับพิธีสงฆ์แล้วก็มีมอบรางวัล
ครับ
มีปาฐกถาด้วยแหละ
มีปาฐกถาด้วยนะครับ
พระคาถา
ปาฐกถาเนี่ย
ปาฐกถาโดย
ด็อกเตอร์วิรไทย
ดร. วีระไทยสันติประภพนะครับ
ครับ
อดีตผู้ว่าการธนาคาร
อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็จะให้เกียรติมาปาฐกถานะครับให้ความรู้
เรื่องปฏิรูปอย่างไรให้ไทยวัฒนา
ให้ไทยวัฒนา
พัฒนา
แหมน่าฟังนะ
น่าฟังครับ
ท่านนี้นะครับถือว่าเป็นสุดยอดของประเทศไทยนะครับ
ครับตัวแทนหน่วยงานที่จะเข้ามารับชมนะครับก็ติดต่อรับทราบข้อมูลนะครับได้ที่กองบริหารงานวิจัย งานเขาเรียกว่าอะไรงานบริหารงานวิจัยใช่ไหม
ครับ
ที่สำนักงานอธิการบดีนะครับติดต่อตรงนั้น
นะครับก็ ถ้าเผื่อว่าเข้ามาไม่ได้แหมอยากฟังก็มี
มีออนไลน์ด้วย
ผ่านออนไลน์
อะไรด้วย
มีออนไลน์ผ่าน Facebook ครับ Facebook Live นะครับดูทาง
ครับ ทาง Facebook ครับ
นั้นก็ได้
Facebook Live ก็ของมหิดลนะ
ครับ
ครับ
ครับก็ดูจากผ่านทางนั้นก็ได้
ครับผม
นะครับถ้าแบบว่าไม่ได้อยากจะมาเข้าพิธีจริงๆนะช่วง เขาเรียกหลังจากจบปาฐกถาก็มีมอบรางวัล
มีมอบรางวัลครับ
ครับ
เล็กน้อย
มีมอบรางวัล
ผู้ได้รับเข็มรางวัลประจำปีครับ
ของมหิดล
คนดีศรีมหิดล
อ่านะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีแต่ว่ารางวัลปีนี้ก็จะจำกัดคือจริงๆเดี๋ยวไปมอบตอนท้ายเอาแต่รางวัลเด่นๆ
ครับใช่ครับ จำกัด ใช่ครับ เอาเด่นๆขึ้นมา
ก็ New Normal New Normal
ครับ
นะครับก็อย่าลืมนะครับ2มีนาคมทุกปีนะฮะจริงๆจะมี MU Blue Night ด้วยนะ
ใช่ใช่
ใช่
ทุกปี
ปกติเราจัดเป็นประจำทุกปีนะ
ทุกปี
เป็นปีที่แล้วไม่มี
ปีนี้เขาจัดงดจัดครับ
<laughs> ช่วงนี้ต้องงดก่อนนะ ต้องงดก่อนนะ
ปีนี้ก็งดอีก
งดอีกครับ
ต้องงดก่อนครับอาจารย์
Blue Night นี่
มันเป็นงานกลางคืนด้วยไงฮะ
ครับทำงานกลางคืนแล้วมีงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานกลางคืนด้วย
ใช่ครับจริงๆก็มีกีฬานะผมจำได้แต่ก่อนก็
ใช่ใช่
มีกีฬาต่างๆตามหน่วยงานมาแข่ง
มีกีฬาของ
กีฬา
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ครับกีฬาบุคลากรกีฬา
กีฬาบุคลากรป่ะ
บุคลากร
บุคลากร
ใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้จำเป็นที่จะต้องงดไปก่อน
ที่มาแข่งกัน ก็งดออกไปก่อนฮะ
ครับงดไปก่อนนะครับ
ถัดไปครับถัดไป
รอสถานการณ์ดีขึ้น อ่ะ
ประชาสัมพันธ์
เรื่องการดับไฟฟ้านี่ก็เป็น
เรื่องการดับไฟฟ้าครับอาจารย์ก็คือกองกายภาพเนี่ยได้ดำเนินการนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ดำเนินการไปแล้วของวันที่23นะครับกุมภาพันธ์ทั้งแถบ
วีคนี้แล้ว ครับ
ดับไฟทำไมอ่ะ
เมื่อคืนนี้
ดับไฟเพื่อติดตั้งระบบสกาด้าที่เป็นระบบ System เป็นมิเตอร์นะครับของ
มิเตอร์ดิจิตอล ตอนนี้ดิจิตอลแล้ว
อ๋อเป็นมิเตอร์ดิจิตอล
ดิจิตอล ครับผม
อ๋อโอเค
เพื่อให้ความสะดวกเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นอนาล็อกที่เป็นตัวเลขเดิน
เดินจดเอานะฮะ
นะครับแล้วก็เพื่อ
เดี๋ยวนี้ดูออนไลน์ได้เลย
ดูออนไลน์ได้ที่สามารถผ่านออนไลน์แล้วเปิดบิลจากคอมพิวเตอร์ได้ทันที
อ๋
อืม
นะครับโดยเราไม่ต้องไปเดินจดโดนอะไรอย่างนี้ครับเพื่อ
อ นี่เป็นการลงทุนนะฮะ
ลงทุนแล้วเพื่อให้ความสะดวกแล้วก็ตัวเลขที่มั่นคงให้กับหน่วยงานด้วยนะครับ
หน่วยงานก็ไปบริหารจัดการต่อได้ง่ายขึ้นเนื่องจาก
บริหารจัดการจากต่อ
ใช่ใช่ใช่
มีข้อมูล
เนื่องการระบบ
มันจะทำให้ลดพลังงานก็
ลดการพลังงาน
ดับวันแรกเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะในโซนแรก
ตอนตีหนึ่งนะครับก็เปิดไฟจ่ายไฟได้เหมือนเดิมนะครับแล้วใน
รอบสอง
รอบ2 คือวันที่ศุกร์ที่ 26 เป็นวันหยุด
วันศุกร์ เป็นวันหยุดนะฮะเป็นวันหยุด
เอามันรืนนี่นะ
เป็นวันหยุดนะฮะ
ครับเป็นวันหยุดนะครับแล้วก็
เอาวันหยุดนะ
ครับ
27อีกวันหนึ่งก็เป็นวันหยุดเหมือนกัน
เอาวันหยุดแต่ถ้ามีนักศึกษาอยู่ที่หอท่าน
ครับก็ต้องเราได้ประชาสัมพันธ์แจ้งไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ก็
ถ้านักศึกษาดูอยู่แชร์หน่อย
ว่าเขา แชร์หน่อยครับว่าเป็นวันหยุดในแต่ละช่วง
ดูแชร์นิดนึงนะครับก็นี่ฮะ
นี่จะกระทบที่ไหนบ้างวันศุกร์นี่มีคณะวิทยาศาสตร์หอสมุด
ฮะ ครับ ครับ
ICT ดุริยางค์นานาชาติสถาบัน
ชาติ
สุขภาพอาเซียน
สุขภาพอาเซียนดับหมด
อาเซียนหมดครับ
ดับหมดครับดับหมด
นะครับ
เป็นช่วงเวลาฮะ8 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับ
6 โมงเย็น แล้วก็วันเสาร์
วันเสาร์
สิ่งแวดล้อมสำนักงานอธิการบดีบัณฑิตวิทยาลัยวิทยาศาสตร์วิศวะชีวโมเลกุลประชากรสังคมดับหมด
ครับ ครับ แต่อาคารชุดพักอาศัยไม่กระทบนะครับ
โซนนี้ แสดงว่าถ้าโซนอื่นมีไฟ
มีไฟอยู่ครับ
มีไฟอยู่
อ๋อแจ้งไว้ก่อนนะ
แจ้งไว้ก่อนนะครับ
ช่วยแชร์หน่อยนะจะได้รับทราบนะครับ
ครับ ในส่วนของส่วนงานที่อาจจะกระทบมั่งนะครับแต่ว่าถ้าทำแล้วก็เดี๋ยวเรียบร้อยระบบก็จะดีขึ้นนะครับ
นี่แจ้งก่อนนะเพราะ
ครับ
แจ้งแล้วครับ
อย่างสถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลนี่เขาจะมี
ครับ
ตู้แช่อะไรเขา 24
ตู้แช่
เผื่อเขามีใช่ใช่ใช่
ชั่วโมง เครื่องมือ อะไรนะต้องอยู่ในแอร์24 ชั่วโมง
ครับ
ใช่
ใครอยู่แถวนั้นนะแชร์ไปบอกหน่อยนะจริงๆก็มีหนังสือเวียนแล้วล่ะ
ครับ
เราแจ้งไปแล้วนะครับมีหนังสือเวียนไปแล้วนะครับ
ครับหนังสือแจ้งไปแล้วนะครับ
นะครับก็ช่วยกันหน่อยนะเพราะว่าบางท่านก็เดี๋ยวโวยวายมาถึงก็แบบแม่ทำไม
แจ้งใน
ไม่เคยแจ้งอะไรอย่างนี้ครับ
ดับไฟ <laughs> นะครับเราก็
แจ้งแล้ว
ครับ
เต็มที่แล้ว
ครับ
นะครับก็หมดยัง
หมดแล้วครับอาจารย์
หมดแล้ววันนี้ข่าวเอาสักแค่นี้เดี๋ยวจะเสียเวลาทุกท่านนะ
อาจารย์ ครับ
ก็จบรอบรั้วศาลายานะครับสำหรับวันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ